สอนวาดภาพระบายสีผีเสื้อ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดวงกลมเป็นส่วนหัวก่อน จากนั้นวาดลำตัวขีดเส้นโค้งแบบนี้ และส่วนก้นนะคะ ยาวมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ขีดเส้นคั่นตรงลำตัว ใส่ดวงตาและปากค่ะ จากนั้นเติมหนวดม้วนๆขึ้นไปข้างบน2อัน วาดปีกขึ้นไปข้างบนค่ะ ขีดโค้งๆคล้ายๆรูปหัวใจ และปีกหลังนะคะ ก็ติดกันแบบนี้เลย จากนั้นปีกอีกด้านที่ซ้อนทับกันอยู่ ให้วาดคล้ายกันเลยนะคะ ขีดโค้งรับกันแบบนี้ค่ะ ต่อมาเรามาเติมลวดลายของปีกกันค่ะ จากนั้นเติมขาเล็กๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ตกแต่งลวดลายในปีกค่ะ ในส่วนนี้ นักเรียนสามารถที่จะเติม ลายได้เองนะคะ ตามชอบได้เลย หรือใครคิดไม่ออกก็สามารถวาดตามครูพี่เพื่อนได้เลยนะคะ ต่อมาหยิบสีเหลืองขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะระบายสีส่วนหัว ในส่วนของการระบายสี เราสามารถเลือกสีได้เองตามจินตนาการนะคะ ไม่บังคับว่าจะต้องเลือกสีเหมือนครูพี่เพื่อนทุกคนนะคะ ในที่นี้ครูพี่เพื่อนจะขอใช้สีเหลือง สีม่วง สีชมพู สีเขียว ตามลำดับค่ะ โดยจะใช้ตัวลำตัวนะคะ เป็นสีม่วงและหัวเป็นสีเหลือง จากนั้นหยิบสีม่วงเข้มมาเพื่อไล่เงานะคะ และหยิบสีเหลืองมาอีกครั้งเพื่อระบายลวดลายในปีกกันค่ะ จากนั้นหยิบสีม่วงเข้มมาเติมจุดๆให้ผีเสื้อดูมีสีสันนะคะ ต่อมาใช้สีเขียวมิ้นท์เพื่อตัดสีตรงนี้ค่ะ เพื่อเบรกให้ สีดูไม่กลืนเกินไปและมีจุดเด่นเพิ่มขึ้นค่ะ และต่อมาหยิบสีชมพูเพื่อมาระบายในส่วนของปีกนะคะ คือใครจะไล่สีก็ได้ หรือใครจะใช้สีชมพูทั้งโทนก็ได้ ไม่บังคับนะคะ เดี๋ยวครูพี่เพื่อนจะทำให้ดูทั้งสองแบบเลย ก็คืออันนี้ จะลองไล่โทนให้ดูนะคะว่าสีจะโอเคไหมนะ จากนั้นหยิบสีชมพูอ่อนค่ะมาเพื่อเบลนด์ สีชมพูเข้ม ที่เราระบายสีไปก่อนหน้านี้ ดูนะคะ อันนี้ก็จะค่อยๆกลืนลงไป กับสี ถ้าเกิดรู้สึกว่า มันจืดจางไปนะคะ เราระบายสีชมพู เข้มหมดเลยก็ได้นะคะ ไม่เบลนก็ได้แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ถ้าใครชอบที่จะมีการไล่สีก็สามารถมิกซ์สีคู่กันได้นะคะ หยิบสีอ่อนสีเข้มมา มิกกันได้เลย เดี๋ยวครูเพื่อนขออนุญาตใช้สีชมพูเข้มเพื่อมาเกลี่ยให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ในส่วนปีกหางก็เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นเราจะใช้สีม่วงเข้มมา ทำให้ข้างหลังดูมีเฉดขึ้นมานะคะ เนื่องจากโดนปีกข้างหน้าบัง มันจะเกิดเงานิดนึงนะคะ ครูพี่เพื่อนจึงเลือกที่จะ ทำให้ในส่วนตรงนี้ที่ถูกบังก็จะเบลนไปด้วยสีม่วงเข้ม เนี่ยค่ะ ค่อยๆเจือจางเข้าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าผีเสื้อของเราอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ